แล้วนะครับผมนี่ แก้วนี่ใส่เลย กล้อง สวัสดีครับคุณผู้ชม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 มาเจอกันเดียวนะครับ หมอเอื้อมนะคุณผู้ชมอร่อยมากครับเอ้าสวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันเดียวนะครับผมนี่วันนี้คุณราชาได้ปลาแก้วมานะครับผม วันนี้คุณราชาจะทำเป็นน้ำพริกปลาแก้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงก่อนนะครับผมไปครับนี่ขัดไม่ได้เด้อแต่ก็ตัวตึงถั่วเน่านะครับผมเกลือ พริกแดงอันนี้ก็ชูรส พริกป่นกระเทียม นี่กินกับนะครับมะเขือแล้วก็แตงกวาตามด้วยน้ำมันนะครับผม นี่แก้ว เดี๋ยวเราแช่น้ำก่อนแล้วก็ น้ำไว้ก่อนนะครับผมแช่น้ำไว้ประมาณห้านาที ล้างนี่อ่า <laughs> ผม <laughs> ขึ้นไม่ได้ละสิ ใส่เกลือนิดหน่อย เราจะใช้ใช้เป็นพริกสดก็ได้นะครับผมแต่คนชาจะใช้เป็นพริกแห้ง แล้วแต่คนชอบนะครับผม เอาละครับผมประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยววางกระทะก่อนนะครับเอาละครับเดี๋ยววางกระทะลงแล้วนะครับผมอันนี้จะใช้เตาเศรษฐีอีกแล้วนะครับผมใส่น้ำมันลงไป อืม ร้อนหรือยังใส่ลงไปแล้วอืมโอ้ได้แล้วนะครับผม โอ้อากาศกลับมาร้อนอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม หลังจากฝนไม่หยุดตกสองสามวันมาแล้วนะครับ อ้าวได้ที่แล้วแล้วก็ใส่ปลาแก้วลงไปแล้วนะครับผมนี่ แก้วนี้ต้องล้างน้ำก่อนนะครับไม่อย่างนั้นมันจะขมนะครับผม นี่ใส่ไปแล้วนะครับ พริกแดง เอา เดี๋ยวให้สุกก่อนนะครับ โอ้โห ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ใส่ถั่วเน่าลงไปแล้วนะครับผมถั่วเน่านี่ใส่เลย สองช้อน สามช้อนใส่ลงไป พริกป่น เกลืออีกนิดหน่อยครับผม ผงนัว อืม เอาละครับผม ว้าว น้ำพริกปลาแก้วนะครับ ครับผมเราจะเป็นการชิมแล้ว ก็ น่ากินไหมเอ่ย ทำแบบน้ำพริกคล้ายๆแบบน้ำพริกกากหมูนะครับผม นี่เอาละครับผมวันนี้กินข้าวบนตองกล้วยนะครับ ก็จะเป็นการชิมแล้วนะครับผมแน่ มาละมาละ ใช้มือนะครับผม น้ำพริกปลาแก้วนี่ บอกอีน้ำเดือคุณผู้ชม มีกลิ่นหอมของกระเทียมนะครับผม เรามาใส่ถั่วเน่าลงไปโอ้เข้ากันดีมากครับคุณผู้ชม เราต้องกินกับข้าวสวยนะครับแบบนี้อร่อยมากครับผมเนี่ยจะมีแตงกวาด้วยมะเขือด้วย อะไรลูกจะกินได้ไหมเราอ่ะอ่ะเอาลงลง ลงเลย นะ มันเกาหนา อีเนี่ยแต่อี อ่างเป้าได้ อืม กรอบ ต้องกินกับข้าวสวยอร่อยครับคลุกกินกับข้าวเลยครับผม อืม อร่อยด้วยครับผม อืม แค่นี้ ไม่ทำงานก็ แค่นี้ก็เอาแล้วนะครับผมกับข้าว อืม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวกลับมา เรากินก่อนนะ <laughs> ถ้ามี หน่อต้มหน่อกินกับหน่อต้มก็อร่อยนะครับผม อืม <laughs> สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกำลังใจให้คนละชานด้วยนะครับผมสวัสดีครับ